เหตุการณ์ใกล้ๆที่ผ่านมาล่าสุดแล้วกันเนาะผมก็ไปทำงานเข้าไปแบบเป็นพิธีกรกับพี่ๆที่เขาเล่นดนตรีจิตอาสาในเรือนจำหญิงอ่ะก็ไม่เคยเข้าไปมาก่อนอ่ะแล้วก็คิดว่าจะดำเนินรายการยังไงวะแต่พอเข้าไปอ่ะพี่ๆเขาก็มานั่งกันพอเราเล่นมุกร้องเพลงเล่นอะไรกันอย่างเงี้ยดูพวกเขามีความสุขมากเลยอ่ะสิ่งนั้นนะมันทำให้ผมคิดว่าแบบผมได้รับในสิ่งที่ผมไม่เคยคิดว่าผมจะได้รับทุกครั้งเวลาเราไปทำงานเราได้เงินได้โอกาสเราก็กลับมาเราก็มีความสุขแต่วันนี้พอเราไปทำงานแบบเราไปให้บ้างอ่ะผมกลับรู้สึกว่ายิ่งให้ยิ่งได้เรากลับได้รับความสุขกลับมาพอเรากลับไปแล้วก็มีนักโทษคนนึงเขาถูกปล่อยตัวไปบอกผู้คุมฝากมาบอกว่าเขาจะได้ปล่อยตัวในวันพรุ่งนี้แล้ววันนี้เป็นวันที่เขาได้ฟังเพลงแล้วเป็นวันที่เขามีความสุขที่สุดโอ้โหผมได้ฟังแล้วผมรู้สึกแบบจริงเนาะคือบางอย่างอ่ะโอเคเราทำงานเราต้องการมีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแต่งานบางงานอาจจะไม่ได้รับผลตอบแทนเป็นเงินคุณอาจจะได้รับในสิ่งที่มันมากกว่าสิ่งที่คุณคาดคิดก็ได้